สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับมาพบกับบ่าวมืดอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่ตรงไหทุ่งนาคือเก่านะครับผม นะครับมื้อนี้เราก็มาปล่อยหอยพี่น้องนะครับหอยคือเก่านะครับผม นะครับมื้อนี้จะเป็นหอยหยังหอยเชอรี่ครับผมนะครับมาเบิ่งหอย นะครับว่าจักหน่วยนะครับเนาะพี่น้อง นะครับป๊ามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งอ่านี่ครับพี่น้อง นะครับหอยเชอรี่หอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับสีทองพี่น้องพี่น้องเบิ่งดูว่าเป็นสีทองบ่ นะครับอันนี้ก็เป็นหอยธรรมชาติอีหลีพี่น้องนะครับบ่าวมืดจะเอามาปล่อย นะครับน้ำบ่อ นะครับบ่อสระใหญ่นะครับผม นะครับปล่อยต้องปล่อยในสระอย่างเดียวพี่น้องนะครับปล่อยในนาข้าวนี่บ่ได้พี่น้อง นะครับกัดข้าวนะครับนี่ ตัวกินข้าวเลยนะครับผมนะครับแต่ว่ามื้อนี้เราจะไปปล่อยน้ำบ่อสระใหญ่นะครับผม นะครับไปพี่น้องครับสิไปปล่อย นี่ครับไปปล่อยมื้อนี้ เมื่อวาน เราปล่อยหอยเชอรี่เอาเมื่อวานเราปล่อยหอยขมนะครับเนาะ หอยขมแล้วก็มื้อนี้ก็ปล่อยหอยเชอรี่ครับผม เมื่อวานก็ ปล่อยหอยขมนะครับเนาะ เรียกว่าหอยจูบบ้านเฮานะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้เราก็ปล่อย เอาหอยเชอรี่ นะครับตัวใหญ่ๆ <laughs> นะครับ ปล่อยในบ่ออย่างเดียวพี่น้องนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยในไหนา บ่ได้พี่น้องนะครับกัดเข้า <laughs> หอยเขาก็ หลายเลยพี่น้องเนาะ ปล่อยหอย แต่หอยมื้อนี้เขาจะปล่อยนี่แหละครับพี่น้อง หอยเชอรี่ ลงบ่อลงบ่อ นี่ วันปล่อยหอยขม หอยขมก็มาขึ้นตามข้างๆนี่เต็มพี่น้องมาเบิ่งนี่ นะครับหอยขมเฮา อันนี้ก็ปล่อยหอยเชอรี่ นี่ครับ ปล่อยลงไปพี่น้องครับ ปล่อยลงไปพี่น้อง ต้องปล่อยในสระอย่างเดียวนะครับเนาะ ปล่อยใน ทุ่งนาบ่ได้พี่น้องมันสิกินข้าวพี่น้องหอยเชอรี่ อืมหมดเรียบร้อยพี่น้อง มีแต่หอยเชอรี่มื้อนี้ นะครับบ่มีหอยขม แล้วก็ปลาธรรมชาติปลาหมอนะครับหรือว่าปลาเข็งใหญ่พี่น้อง นะครับผม ไปพี่น้องบัดนี้ ปล่อยเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้ปล่อยหอยเชอรี่นะครับ เชอรี่นะครับ เชอรี่สีทองบ่หรือว่าสีหยังบ่รู้นะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเก็บจากธรรมชาตินะครับ บ่อนะครับ แล้วก็เก็บลงบ่อ บ่อเราเลยนะครับผม นะครับผมเลี้ยงไว้หลายๆพี่น้อง เราอยากยามใดเราก็เก็บเอานะครับเนาะ เพราะมีบ่ออยู่แล้วนะครับเนาะพี่น้อง เราก็บ่ต้องไปเก็บอยู่ไกลนะครับ ลงไร่นาบ่ได้มันสิกัดข้าว <laughs> แต่ลงบ่อนี่อย่างเดียวพี่น้องนะครับ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับเนาะ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม